Hello and welcome to our Daily Gospel Truth Bible Study again.
สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การศึกษาพระคัมภีร์ด้วยความจริงของข่าวประเสริฐอีกครั้งหนึ่งนะครับ
As we get into the Word of God, even though it's for a short time,
ในวันนี้นะครับเราได้มาดูในถ้อยคำของพระเจ้านะครับถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆก็ตาม
I hope and pray that you will see the greatness of God.
ผมก็หวังว่าและขออธิษฐานนะครับว่าคุณเองก็จะได้เห็นถึงพระคุณของ พระเจ้า
You will see the goodness of God,
คุณจะได้เห็นความดีของพระเจ้า
and you will know how to walk in the plan of God.
แล้วคุณเองก็จะรู้ว่าคุณจะสามารถดำเนินชีวิตตามแผนการของพระเจ้าได้อย่างไรบ้าง
Because the Word of God,
เพราะถ้อยคำของพระเจ้านะ ครับ
first of all, changes our thinking.
ก่อนอื่นเนี่ยจะเปลี่ยนความคิดให้กับเราใหม่
And it helps us to see what God has prepared for us.
และหลังจากนั้นก็จะช่วยให้เราเห็นหรือมีมุมมองอย่างที่พระเจ้าเห็นแล้วก็สิ่งที่พระเจ้าเตรียมให้กับเรา
Today I want to talk to you about faith
วันนี้นะครับผมอยากจะแบ่งปันกับคุณในเรื่องของความ เชื่อ
and how faith and the Word of God works together.
และความเชื่อกับถ้อยคำของพระเจ้าก็ทำงานร่วมกันเสมอ
Without faith,
ถ้าไม่มีความเชื่อแล้วนะ ครับ
the Word of God cannot work in our lives.
ถ้อยคำของพระเจ้าก็ไม่มีโอกาสทำงานในชีวิตของเราเลย
And without the Word of God,
แต่ถ้าไม่มีถ้อยคำของพระเจ้า
faith cannot work.
ความเชื่อเองก็ทำงานไม่ได้เหมือนกัน
So they work together.
ดังนั้นทั้งสองอย่างนี้จึงต้องทำงานร่วมกัน
But when you have faith in the Word of God,
เมื่อคุณเองเนี่ยมีความเชื่อในถ้อยคำของ พระเจ้า
it opens your life for the Holy Spirit to work in you and through you.
ก็จะเป็นการที่คุณเองเหมือนเปิดชีวิตของคุณออกเพื่อให้พระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยทำงานทั้งในคุณและผ่านคุณออกไป
And with faith in God,
และด้วยความเชื่อที่คุณมีในพระเจ้านะครับ
there is nothing you cannot overcome.
คุณก็สามารถที่จะเอาชนะทุกเรื่องได้อยู่แล้ว
Faith in the Word of God
ความเชื่อในถ้อยคำของพระเจ้านะ ครับ
can turn your situations around.
สามารถที่จะเปลี่ยนสถานการณ์ให้กับคุณใหม่ได้
The Bible, which is the written Word of God,
พระคัมภีร์นะครับซึ่งเป็นถ้อยคำของพระเจ้าที่บันทึกเอาไว้
are not just letters in a white page.
ไม่ได้เป็นแค่ตัวอักษรสีดำที่เขียนลงไปบนหน้ากระดาษสี ขาว
The Bible says
พระคัมภีร์บอกว่า
that all Scripture is God-breathed.
พระคัมภีร์ทุกตอนนั้นเป็นลมหายใจของ พระเจ้า
In other words, it's given by the inspiration of God. It came from the heart of God.
หรือในความหมายหนึ่งก็คือทุกถ้อยคำเนี่ยมาจากแรงบันดาลใจของพระเจ้าเป็นสิ่งที่ออกมาจากหัวใจของพระเจ้าเลย
And they're not just principles,
และตรงนี้มันไม่ได้เป็นแค่หลักการเท่านั้นนะครับ
but God's word contains the very power of God.
แต่ถ้อยคำของพระเจ้าเองก็ได้บรรจุสิ่งที่เป็นฤทธิเดชของพระเจ้าเอาไว้ ด้วย
And I want you to know today, or be reminded again,
วันนี้ผมอยากจะให้คุณรู้นะครับหรือว่าได้รับการย้ำเตือนอีกครั้งหนึ่ง
that because this Bible
ว่าเป็นเพราะพระคัมภีร์นี้
is the Word of God,
เพราะว่าพระคัมภีร์นี้เป็นถ้อยคำของ พระเจ้า
and it is inspired by God,
และเป็นสิ่งที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก พระเจ้า
and it contains the power of God,
และได้บรรจุสิ่งที่เป็นฤทธิเดชของพระเจ้าเอา ไว้
the Word of God works.
ถ้อยคำของพระเจ้า จึงได้ผลเสมอ
Whatever the Word of God says,
ไม่ว่าถ้อยคำของพระเจ้าบอกอะไรกับเราก็ตาม
if we believe it, if we put our faith in the Word of God,
ถ้าเราเชื่อเรามีความศรัทธาในถ้อยคำอยู่เสมอ
it will work in your situation.
รับรองเลยว่าถ้อยคำนี้เนี่ยจะทำให้สถานการณ์ต่างๆของคุณดีขึ้น
God's Word works.
เพราะยังไงถ้อยคำของพระเจ้าได้ผลตามนั้นเสมอนะครับ
Right? So when your faith
เมื่อความเชื่อของคุณ
comes together with the Word of God,
ร่วมพลังกันกับถ้อยคำของพระเจ้า
there is a power that is released in your life.
มันก็จะมีพลังมหาศาลที่ทำงานออกมาในชีวิตของคุณด้วย
Paul writes to the church about this.
เปาโลเองก็เขียนไปถึงคริสตจักรโดยการพูดแบบนี้นะครับว่า
In 1 Thessalonians chapter 2, verse 13,
ใน1เทสโลนิกาบทที่2นะครับข้อที่13
it says, "For this reason we also thank God without ceasing, when you received the word of God, which you heard from us, you welcomed it not as the word of man, but as it is in truth, the word of God, which also effectively works in you who believe."
เราขอบพระคุณพระเจ้าเสมอ เพราะว่าเมื่อท่านทั้งหลายได้รับพระวจนะของพระเจ้าซึ่งท่านได้ยินจากเราท่านไม่ได้รับไว้อย่างเป็นคำของมนุษย์แต่ได้รับไว้ตามความเป็นจริงคือเป็นพระวจนะของพระเจ้าซึ่งกำลังทำงานอยู่ภายในท่านที่เชื่อ
When you hear a teaching of the Word of God,
เมื่อคุณได้ยินการสอนที่มาจากถ้อยคำของพระเจ้านะครับ
our attitude in how we receive it is so important.
ทัศนคติของเราที่แสดงออกในการรับถ้อยคำของพระเจ้านั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมาก
Of course, I'm not saying that we must blindly receive whoever says what.
แต่ผมก็ไม่ได้หมายความว่าเราต้องหลับหูหลับตานะครับแล้วก็รับเอาอะไรก็ตามที่เขาสอน
But if what we are hearing is from the Word of God,
แต่ถ้าสิ่งที่เราได้ยินนะครับมาจากถ้อยคำของพระเจ้าจริงๆ
then we must welcome it. We must receive it in our lives.
เราควรจะเป็นคนที่เปิดใจต้อนรับนะครับแล้วก็ยินดีที่จะรับถ้อยคำเนี่ยมาเก็บไว้ในใจของเรา
Even though that teaching is coming through a man,
ถึงแม้ว่าการสอนตรงนั้นเนี่ยอาจจะออกมาทางปากของมนุษย์นะ ครับ
if it is the Word of God,
แต่ยังไงก็ยังเป็นถ้อยคำของพระเจ้าอยู่ดี
then the Bible says we must welcome it.
พระคัมภีร์บอกว่าเราเองก็จำเป็นที่จะต้องยินดีต้อนรับถ้อยคำของพระเจ้าด้วย
Not as the word of man,
ไม่ใช่ในฐานะที่เป็นคำพูดของมนุษย์
but as it is in truth.
แต่เรารับไว้ในฐานะที่เป็นความจริง
All right, so God will speak to you
คือพระเจ้าก็จะพูดกับคุณนะครับ
through anointed teachers or preachers.
ผ่านทางนักเทศน์หรือครูสอนพระคัมภีร์ที่พระเจ้าเองได้เจิมเอา ไว้
He will bring revelation,
พระองค์ก็จะนำการเปิดเผยความจริงมาบอกกับคุณ
the teaching of the Word of God.
เป็นการสอนที่มาจากถ้อยคำของ พระเจ้า
Of course, I'm not saying that it's only through preachers and teachers that you will learn the Word of God.
แต่ผมไม่ได้บอกนะคะว่าคุณจะเรียนรู้ถ้อยคำของพระเจ้าได้โดยผ่านทางนักเทศน์หรือว่าครูที่สอนพระคัมภีร์เท่านั้นนะครับ
You can learn the Word of God on your own too.
จริงๆแล้วคุณเองก็สามารถที่จะศึกษาถ้อยคำของพระเจ้าได้ด้วยตัวของคุณเหมือนกันนะ ครับ
But we also cannot deny the scriptural truth
แต่คุณก็ไม่ควรที่จะปฏิเสธความจริงนี้นะครับ
that God has called some to be teachers and preachers.
ว่าพระเจ้าก็เรียกบางคนให้มาเป็นนักเทศน์มาเป็นครูที่สอนพระคัมภีร์
God has anointed them with this calling
และพระเจ้าเองก็ได้เจิมพวกเขาไว้ด้วยการทรงเรียกของพระองค์
to teach the body of Christ.
ในการที่เขาจะมีหน้าที่สอนพระกายของพระคริสต์
All right? And as God brings this revelation,
และในขณะที่พระเจ้าเองได้นำการเปิดเผยความจริงตรงนี้มาให้ คุณ
I mean, it's truly from the Word of God.
คือแล้วคุณเห็นเลยว่ามันเป็นสิ่งที่มาจากถ้อยคำของพระเจ้าจริง ๆ
The Bible says we must receive, we must welcome.
พระคัมภีร์บอกว่าเราจำเป็นจะต้องยินดีต้อนรับถ้อยคำของพระเจ้าด้วย
Welcome the Word of God.
เราจำเป็นต้องยินดีต้อนรับถ้อยคำของพระเจ้าด้วยนะครับ
So the question I want to ask is this.
คำถามที่ผมอยากจะถามคุณเลยก็คือ
What are you welcoming in your life?
ทุกวันนี้เนี่ยคุณยินดีต้อนรับอะไรเข้ามาในชีวิตของคุณบ้าง
Are you welcoming bad news?
คุณยินดีต้อนรับสิ่งที่เป็นข่าวไม่ดีหรือเปล่า
Are you welcoming opinions of the world?
หรือว่าคุณยินดีต้อนรับความคิดเห็นของคนทั้งโลก
Or are you welcoming the Word of God?
หรือว่าคุณเองเนี่ยยินดีต้อนรับถ้อยคำของ พระเจ้า
It makes a huge difference.
มันก็เป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากๆเลยนะครับ
Right? So always be in a place where you are welcoming the Word of God.
ให้คุณเนี่ยตัดสินใจที่คุณเองเนี่ยจะยินดีต้อนรับถ้อยคำของพระเจ้าเสมอนะครับ
Now notice the last part of this verse, it says,
ให้เรามาดูนะครับในส่วนสุดท้ายของข้อนี้ได้บอกเอาไว้ว่า
which also effectively works in you who believe.
ซึ่งกำลังทำงานอยู่ภายในท่านที่เชื่อนะครับ
Now notice it doesn't say it works in everybody automatically.
ให้เราดูนะครับตรงนี้ไม่ได้บอกว่าถ้อยคำนี้กำลังทำงานอยู่ในทุกคนอย่างอัตโนมัตินะ ครับ
It says it effectively works in you who believe.
แต่บอกว่าซึ่งกำลังทำงานอยู่ภายในท่านที่เชื่อนะครับ
Right? So it's not just hearing the truth,
ดังนั้นมันไม่ใช่การมาได้ยินความจริง เท่านั้น
but it's when we believe the truth that the truth or the Word of God effectively works in us.
แต่มันจะต้องรวมไปถึงการที่เราได้ยินแล้วเรามีความเชื่อในถ้อยคำของพระเจ้าแล้วเรายินดีต้อนรับให้ถ้อยคำนั้นมีผลกระทบกับชีวิตของเรา
Right? The word effectively here,
คำว่าทำงานอย่างมีประสิทธิภาพได้ผลดีในข้อนี้
right? Literally from the Greek word means it produces results.
ในภาษากรีกนะครับความหมายง่ายๆก็คือถ้อยคำของพระเจ้าทำให้เกิดผลลัพธ์ตามนั้น
It produces results
ทำให้เกิดผลลัพธ์ขึ้นมา
when you believe, when you hear the word of God.
เมื่อคุณได้ยินและเชื่อตามถ้อยคำของพระเจ้าถ้อยคำก็จะทำให้เกิดผลลัพธ์ตามนั้น
You know, think about this.
ให้เราลองคิดดูนะ ครับ
When you hear a teaching, a scriptural teaching on giving,
เมื่อคุณเนี่ยได้ยินคำสอนเรื่องของการให้ที่มีพื้นฐานมาจากพระคัมภีร์
and you believe,
แล้วคุณเชื่อตามนั้น
and you live by the truth,
แล้วคุณเองก็ฝึกที่จะดำเนินชีวิตตามความจริงนั้นเสมอ
it produces results in your life.
คุณก็จะเห็นว่ามันเกิดผลลัพธ์ตามที่ถ้อยคำได้พูดเอาไว้ในชีวิตของคุณ
Right? It effectively works in your life.
เพราะถ้อยคำจะสามารถทำงานในชีวิตของคุณได้อย่างเกิดผลมากมาย
Particularly in your finances.
โดยเฉพาะทางด้านการเงินของคุณ
If you hear the truth about, say, healing,
ถ้าคุณได้ยินคำสอนนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการหายโรค
and you welcome it and you believe it,
แล้วคุณก็ยินดีต้อนรับถ้อยคำของพระเจ้าคุณเชื่อตามนั้น
it produces health in your body.
ก็จะทำให้เกิดสุขภาพที่แข็งแรงขึ้นในร่างกาย ของคุณ
It works effectively.
แล้วคุณก็จะเห็นว่าถ้อยคำนั้นทำงานได้อย่างเกิดผล มากมาย
When you hear a teaching on the peace of God
เมื่อคุณได้ยินคำสอนในเรื่องของสันติสุขของพระเจ้า
and you believe it,
แล้วคุณเชื่อตาม นั้น
it works effectively. It produces results in your life.
คุณก็จะเห็นว่าความเชื่อและถ้อยคำทำให้เกิดผลตามนั้นในชีวิตของคุณ
That is the power of welcoming the Word of God, believing the Word of God.
นี่ก็คือพลังของการที่เราเองเชื่อแล้วก็เปิดใจยอมรับถ้อยคำของพระเจ้าเข้ามา
And so when you hear the teaching of God's Word,
ดังนั้นเมื่อคุณเองได้ยินคำสอนในเรื่องถ้อยคำของพระเจ้า
don't be casual about it.
อย่าเหมือนฟังผ่านๆไปเฉยๆนะครับ
Don't say, oh, it sounds good. If it works, it works. If it doesn't work, I don't know.
อย่าบอกว่าก็ฟังดูดีนะถ้ามันจะเกิดตามนั้นก็ให้มันเกิดแล้วกันถ้ามันไม่เกิดก็ไม่รู้จะทำยังไง
No, make a firm decision
คุณเองจำเป็นต้องตัดสินใจอย่างหนัก แน่นนะครับ
that if this is the Word of God,
ว่าเอาละถ้าสิ่งที่ฉันได้ยินเนี่ยมาจากถ้อยคำของ พระเจ้า
I'm going to welcome it in my life.
ฉันก็จะยินดีต้อนรับให้ถ้อยคำเข้ามาอยู่ในชีวิตของ ฉัน
I'm going to learn to believe in the Word of God.
และฉันก็จะเรียนรู้ฝึกที่จะเชื่อทำตามถ้อยคำของ พระเจ้า
And when you do that, it produces result, effectively works in your life.
เมื่อคุณทำแบบนั้นคุณก็จะเห็นว่าถ้อยคำนั้นสามารถที่จะทำงานและเกิดผลตามนั้นในชีวิตของ คุณได้
You know, another big area is, of course, marriage.
ก็อีกด้านหนึ่งที่มีความสำคัญก็คือชีวิตคู่
When you hear a teaching of God's Word about family and marriage,
เมื่อคุณได้ยินคำสอนที่มาจากถ้อยคำของพระเจ้าเกี่ยวกับเรื่องชีวิตคู่และก็ครอบครัว
and even though it may be against what you understand in the past,
ถึงแม้ว่ามันอาจจะต่อต้านกับสิ่งที่คุณเคยได้ยินมาในอดีต ก็ตาม
or what society says about marriage and family,
หรือสิ่งที่สังคมนี้เขาบอกสรุปว่าชีวิตคู่ชีวิตครอบครัวจะเป็นยัง ไง
when you welcome the truth about marriage and family,
แต่เมื่อคุณตัดสินใจที่จะเปิดใจยินดีต้อนรับความจริงเรื่องของชีวิตคู่และครอบครัวเข้ามา
and you believe it,
คุณเชื่อตามนั้น
it effectively works in your life and in your family.
คุณก็จะเห็นว่าถ้อยคำของพระเจ้าเนี่ยมีโอกาสที่จะทำงานและเกิดผลมากมายในชีวิตคู่และครอบครัวของ คุณ
I like how the scripture puts it here.
ผมชอบนะครับในสิ่งที่ข้อพระคัมภีร์ตรงนี้ได้พูด เอาไว้
It says, which effectively works in you who believe.
บอกว่าพระวจนะของพระเจ้าซึ่งกำลังทำงานอยู่ภายในท่านที่เชื่อนะครับ
So no one can say that the Word of God does not work.
จึงไม่มีใครสามารถมาพูดได้ว่าถ้อยคำของพระเจ้าไม่เห็นได้ผลอย่างที่พูดไว้เลย
No, the Word of God works in those who believe it.
คือถ้อยคำของพระเจ้าทำงานได้ผลนะครับแต่เฉพาะกับผู้ที่เชื่อตามเท่านั้น
If it's not working in somebody's life,
ถ้าเกิดถ้อยคำนี้ไม่ได้ทำงานในชีวิตของบาง คน
it means they have not believed it.
นั้นหมายความว่าเขาก็ไม่ได้เชื่อตามถ้อยคำจริงๆเพราะนี่คือสิ่งที่ข้อพระคัมภีร์ได้พูดเอาไว้
Well, that's what the scripture says. When you welcome it and believe it, it effectively works.
ว่าเมื่อคุณยินดีต้อนรับถ้อยคำของพระเจ้าคุณเชื่อและกระทำตามนั้นคุณก็จะเห็นว่า ผลที่เกิดขึ้นก็จะเป็นไปตามที่ถ้อยคำได้พูดเอาไว้
Because the scripture says
เพราะตรงนี้พระคัมภีร์ได้บอกเอาไว้ ว่า
that the word of God is incorruptible seed.
ถ้อยคำของพระเจ้าเปรียบเสมือนเป็นเมล็ดที่ไม่มีวันเสื่อม สลาย
You know what it means?
คุณรู้ไหมว่า หมายความว่ายังไง
It means it's a seed that always produces fruit.
นั้นหมายความว่าเป็นเมล็ดที่จะเกิดผลอยู่เสมอ
So obviously, nothing is wrong with the seed.
นั้นหมายความว่าในตัวของเมล็ดนั้นไม่มีอะไรผิดปกติ
But the ground must respond to the seed and work with the seed.
แต่อย่าลืมนะครับว่าดินนั้นน่ะจำเป็นต้องให้ความร่วมมือแล้วก็เหมือนกับว่าเปิดโอกาสให้กับเมล็ดนั้นที่จะเกิดผลได้
And our hearts is the ground.
แล้วใจของเราก็คือดินนะครับ
So I want you to be confident today
วันนี้ผมเองอยากให้คุณมีความมั่นใจ
that no matter what the problem is in your life,
ไม่ว่าตอนนี้ปัญหามันจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามในชีวิตของคุณ
no matter what bondage you're experiencing,
ไม่ว่าตอนนี้คุณกำลังได้รับประสบการณ์กับสิ่งที่ไม่ดีขนาดไหนก็ตาม
and no matter how impossible it may seem,
หรือคุณอาจจะดูว่าสถานการณ์มันไม่น่าจะเปลี่ยนแปลงไปได้ยังไงก็ตาม
hear the truth of God's word
ให้คุณตัดสินใจที่จะฟังความจริงที่มาจากถ้อยคำไว้เสมอ
and welcome it in your life.
แล้วคุณเองจำเป็นต้องยินดีต้อนรับเนี่ยให้ถ้อยคำเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณ ด้วย
Learn to believe in the Word of God.
เรียนรู้ที่จะเชื่อทำตามถ้อยคำของพระเจ้าเอาไว้
And it will effectively work in you and produce results.
และให้คุณคอยดูนะคะว่าถ้อยคำนี้ยังไงก็จะทำงานแล้วก็เกิดผลอย่างมากมายตามที่ถ้อยคำได้พูดไว้ในชีวิตของคุณ
God's Word is alive.
ถ้อยคำของพระเจ้ายังมีชีวิตอยู่
God's Word is powerful.
แล้วถ้อยคำของพระเจ้าทรงพลานุ ภาพ
And God's Word works.
แล้วถ้อยคำของพระเจ้าได้ผลตามนั้นเสมอ
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ
Father, we thank you for the gift of your word.
พระบิดาขอบคุณพระองค์สำหรับของประทานแห่งถ้อยคำ
I believe
ลูกเชื่อ
that your word is powerful.
ว่าถ้อยคำของพระองค์มีพลังมหาศาล
I submit my life to the truth of your word.
ลูกยอมจำนนชีวิตของลูกต่อถ้อยคำของพระองค์
And I thank you
และลูกขอบคุณพระองค์
that the power of your word is actively working in my life
ที่พลังแห่งถ้อยคำของพระองค์กำลังทำงานอย่างเกิดผลมากมายในชีวิตของ ลูก
and in my situation.
และในสถานการณ์ของลูกด้วย
Thank you, Father.
ขอบคุณพระบิดา
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซูเอเมน
amen. Well, God bless you,
ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนเลย นะครับ
and we'll see you next time.
และเราจะพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ
It is our passion to see you walk in victory.
เป็นความมุ่งมั่นและปรารถนาในใจของเราที่จะได้เห็นคุณดำเนินชีวิตอยู่ในชัยชนะนะ ครับ
The victory that Jesus has paid for you at the cross.
เป็นชัยชนะที่พระเยซูคริสต์ได้จ่ายชดใช้ให้กับคุณที่กางเขน
And to see you walk in the purpose that God has created you for.
แล้วการที่จะได้เห็นคุณดำเนินชีวิตตามจุดประสงค์ที่พระเจ้าสร้างคุณขึ้นมา
And you can do that through the revelation of the Word of God.
แล้วคุณเองสามารถจะทำได้โดยการเปิดเผยความจริงที่มาจากถ้อยคำของ พระเจ้า
And that's the reason we make our teachings available To you.
และนี่คือเหตุผลเองที่เราได้จัดเตรียมคำเทศนาดีๆไว้ให้กับทุกๆคน
So please subscribe to our channel.
ก็อย่าลืมที่จะกด subscribe ในช่อง YouTube ของเรานะครับ
And don't forget to click the bell icon
และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ ครับ
so that you can be notified when we have new sermons.
เพื่อคุณจะไม่พลาดคำเทศนาดีๆนะ ครับ
So take advantage of these teachings
ยังไงก็อยากจะให้เราได้ฉวยประโยชน์จากคำสอนเหล่านี้นะครับ
and experience all that God has for you.
เพื่อคุณเองจะได้รับประสบการณ์กับทุกอย่างที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ให้
God bless you.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ